ปุ๊กลุกเดือดโรงพยาบาล หลังคุณแม่ล้มหัวฟาดเลือดไหลไม่หยุด สาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้ออกมาฟาดเดือดถึงโรงพยาบาลที่พาคุณแม่เข้ารับการรักษา หลังจากโทรแจ้งล่วงหน้าแบบเร่งด่วนว่า คุณแม่ล้มหัวฟาดพื้น ปากม่วงเลือดไหลไม่หยุด แต่ได้รับการปฏิบัติที่ล่าช้าทั้งๆที่โทรแจ้งล่วงหน้าแล้ว เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาเหล่าชาวเน็ตเข้าไปร่วมให้กำลังใจเธออย่างล้นหลามเลยทีเดียว สืบเนื่องมาจากวันที่ 21 พฤษภาคม สาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆลงอินสตาแกรมเป็นคลิปที่มีการเข็นเตียงผู้ป่วย พร้อมกับระบุเรื่องราวว่า เมื่อคืนตอนเที่ยงคืน คุณแม่ล้มหัวฟาดพื้น สลบไม่รู้ตัว เลยรีบพาส่งโรงพยาบาล คุณแม่หยุดหายใจไป 10 นาที แต่คุณหมอช่วยปั๊มหัวใจฉีดยาคุณแม่กลับมาหายใจได้ แต่ยังอยู่ในอาการโคม่า แต่เรื่องที่ทำให้เจ็บช้ำหัวใจที่สุดคือ ตอนที่คุณแม่ล้ม สภาพที่เห็นคือเลือดกองเต็มพื้น ขณะที่กำลังเคลื่อนย้ายแม่ก็เห็นว่าปากคุณแม่เริ่มม่วงแล้ว ตัดสินใจอุ้มคุณแม่ขึ้นรถ โดยมีพี่สาวขับรถ และเรานั่งประคองคุณแม่ระหว่างทาง ได้โทรหาโรงพยาบาลหนึ่ง ที่อยู่ใกล้บ้าน และราคาค่อนข้างสูงว่ารบกวนส่งรถพยาบาลมารับได้ไหม หากสวนกันจะได้รับคุณแม่ขึ้นรถที่มีอุปกรณ์ที่สามารถช่วยชีวิตคุณแม่ได้ทันเวลา เพราะอาการคุณแม่แย่มาก เลือดยังไหลเต็มมือ โรงพยาบาลที่รับโทรแจ้งว่าไม่มีรถ เลยบอกว่างั้นรบกวนเตรียมเตียงและทีมแพทย์ให้พร้อม เพราะตอนนี้คุณแม่หมดสติปากม่วง และเลือดออกเยอะมาก ไม่รู้ว่าหยุดหายใจหรือยัง ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 10-15 นาที ปรากฏว่ามาถึงสิ่งที่เห็นคือไม่มีพนักงานคนไหนอยู่ตรงส่วนฉุกเฉินเลยสักคน จึงกดแตรเรียกประมาณเกือบ 30 วินาที ซึ่งนานมากๆสำหรับคนไข้ที่เราโทรมาบอกแล้วว่าอาจจะมีโอกาสเสียชีวิต เพราะหมดสติไม่รับรู้ พอมีคนออกมาหนึ่งคนก็เดินมาแบบไม่ได้กระตือรือร้น เรียกเพื่อนมาอีกคน และไม่มีเตียงสแตนบาย กว่าจะไปเข็นเตียงมา เข็นมาแบบไม่ได้เร็วควรค่ากับสิ่งที่แจ้งไปว่าแม่เสี่ยงกับการเสียชีวิต แถมบอกให้ถอยรถ ถอยอยู่นั่นก็มันออกได้แล้ว ก็บอกให้ถอยจนถามว่าถอยทำไม ยกแม่ได้แล้วค่ะ เราเปิดประตูให้พนักงานที่อุ้มแม่ตัวใหญ่สองคนเงอะงะเงินเงินทำท่าเหมือนยกไม่ได้สักที ทั้งที่เป็นผู้ชายตัวใหญ่ ไม่กระตือรือร้นจนต้องตะคอกว่าพี่คะ ออกแรงหน่อยได้ไหม หนูตัวเล็กกว่าพี่ยังยกแม่มาได้เลย พอโดนด่าแล้วมีแรง ยกแม่ขึ้น แอคทีฟรีบขนแม่เข้าห้องฉุกเฉิน ซึ่งมีพนักงานน้อยมาก ค่อยๆเดินออกมากันทีละคน แบบไม่ได้ช้ามาก แต่ไม่เร็วเทียบกับคนคนหนึ่งที่กำลังจะตาย พอแม่เข้าห้องไปสิ่งที่เห็นคือปั๊มหัวใจแม่แล้ว คือแม่หมดลมหายใจแล้ว ชีพจรไม่มีแล้ว โมโหมากๆ จึงถามพนักงานที่รับโทรศัพท์ โทรมา 15 นาทีที่แล้ว ทำไมไม่เตรียมเตียง ไม่มีบุคลากรสักคน มา standby ยังกับโรงพยาบาลร้าง บีบแตรเกือบ 30 วินาที กว่าจะออกมาทีละคน2คน พนักงานต้อนรับแจ้งว่าเดินไปเข็นเตียง ค่ะ เลยสวนกลับไปว่าเข็นเตียงใกล้ๆจากห้องนี่อะไรตั้ง 15 นาที แล้วโทรมาบอกแล้วว่าคนไข้โคม่า ปากม่วงเลือดไหลไม่หยุด ไม่รู้เสียชีวิตหรือยัง แต่สิ่งที่คุณเตรียมพร้อมให้กับเราเป็นแบบนี้หรอ มีห้องฉุกเฉินไว้ทำไม ถ้าไม่มีอะไรพร้อมเลย ทั้งรถทั้งคนทั้งเตียง โดยหลังจากนั้นสาวปุ๊กลุกก็ยังโพสต์ระบายความในใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอีกว่าเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น รู้สึกว่าล้อเล่นกับชีวิตของคน มีกี่คนแล้วที่ไม่รอด เพราะการทำงานแบบนี้ หรือเพราะคุณเห็นว่าการตายเจอทุกวันเลยทำแบบนี้หรอ ถ้าเป็นครอบครัวคุณบ้าง คุณจะทำแบบนี้ไหม ถ้าคุณแม่เราต้องเป็นอะไร แต่พวกคุณทำงานกันเต็มที่แล้วมันอีกเรื่องนึง ขอเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นที่จะซื้อบ้านนะคะ เลือกโรงพยาบาลใกล้บ้านที่ดีที่จะรักษาชีวิตคนไข้ได้ดีกว่านี้ ที่เขาจะกระตือรือร้นกว่านี้ ไม่ใช่สักแต่จะเปิดแต่ดูแลคนไข้เหมือนผักเหมือนปลา เราไม่โอเคมากๆ ถ้าเปิดโรงพยาบาลเพื่อหาเงิน หรือถ้าคุณเป็นบุคลากรที่สามารถช่วยเหลือชีวิตคนได้คนไข้จะอยู่หรือตายขึ้นอยู่ในมือของคุณ แล้วคุณไม่ได้รักในอาชีพลาออกเถอะค่ะ ส่วนโรงพยาบาลที่ไม่มีศักยภาพในการเซฟชีวิตคนไข้ที่ใกล้เสียชีวิตก็ปิดไปเถอะค่ะ หรือปิดส่วนฉุกเฉินไปยังดีกว่า มันไม่ใช่ที่ที่จะลองผิด เพราะคนสามารถตายได้แค่วิเดียว เราเลือกเอาชีวิตคนที่เรารักครอบครัวคนไข้เขา เลือกฝากชีวิตไว้ในกำมือพวกคุณ แต่พวกคุณทำแบบนี้ได้ยังไง อยากให้มีจิตสำนึกมากกว่านี้ สุดท้ายแล้วสาวปุ๊กลุกก็ได้ย้ายคุณแม่มาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เพื่อรักษาต่อแล้ว แต่อาการตอนนี้ก็ถือว่าแย่มากๆ เส้นเลือดใหญ่แตก และกะโหลกร้าว จึงขอวิงวอนให้คุณแม่ปลอดภัยกลับมามีสติแข็งแรงเหมือนเดิม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก jam.com ค่ะ